ก็ใช่นะสิแกเป็นคนเอามันมาวางเองยังจะมีหน้ามาถามฉันอีกนี่ถ้าแกจะทิ้งก็เอาไปทิ้งให้มันไกลๆหน่อยสิจะมาทิ้งในถังขยะห้องโจโจทำไมไม่กลัวว่าโจโจจะรู้บ้างเลยหรือ ฉินเลี่ยมั่นใจว่าเขาไม่เคยเอาอะไรไปทิ้งในห้องของโจโจและเขาก็ไม่มีแผนอะไรที่ว่าสามสิบหกกลยุทธ์นั่นด้วย แต่เขาก็พอจะเดาบางอย่างได้รางๆแม่ครับแม่ช่วยถ่ายรูปส่งมาให้ผมทีนะครับ เมื่อเห็นว่าเขาตอบกลับมาแบบนี้คุณย่าฉินเองก็งุนงงไปเล็กน้อยหรือว่านี่จะไม่ใช่ฝีมือของเขาจริงๆแล้วใครเป็นคนเขียนกันล่ะ เธอถ่ายรูปส่งไปให้เขาและในใจก็ยังรู้สึกสงสัยถึงเรื่องนี้อยู่ หลังจากที่เห็นภาพนั้นแล้วฉินเลี่ยก็ยิ่งมั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนเขียนมันอย่างแน่นอน ส่วนที่ว่าใครเป็นคนเขียนนั้นเขามีบุคคลต้องสงสัยอยู่ในใจแล้ว เขาเคาะนิ้วไปบนโต๊ะพลางครุ่นคิดและไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนอย่างเงียบๆก่อนจะเดินออกไปข้างนอก ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงรถของเขาก็มาจอดที่หน้าคฤหาสน์ตระกูลฉิน เขารีบเดินเข้าไปข้างในทันที ทำไมถึงกลับมาเร็วนักล่ะคุณย่ามองไปที่เขาพลางเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ ฉินเลี่ยมองไปที่เธอและเห็นว่าเธอกำลังถือหนังสือเล่มนั้นอยู่ในมือเขาจึงรีบเดินเข้าไปหาเธอทันที แม่ครับผมขอดูหน่อยเถอะครับ อืมดูเอาเถอะ คุณย่าฉินรู้สึกงุนงงหรือว่าจะไม่ใช่ฝีมือเขาจริง ฉินเลี่ยรับมันไปก่อนจะพลิกอ่านเขาจ้องไปที่หน้าหนังสืออยู่หน้าหนึ่งก่อนจะหรี่ตาลง ใช่เขาจริงๆด้วย เขาไม่ได้พูดอะไรอีกก่อนจะไปเปิดดูกล่องวงจรปิดเมื่อเห็นตอนที่จินเป่าเดินออกไปเขาก็พอจะเดาเรื่องราวทั้งหมดออก เป็นไปได้ว่าจินเป่าจะไปเอาของสิ่งนี้มาจากลั่วจิน แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้ไปอยู่ในถังขยะ เขายังคงไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาก่อนจะเดินกลับออกมาคุณย่าฉินเรียกเขาจากด้านหลังแต่เขาไม่มีเวลาที่จะคุยกับเธอแล้ว นี่แกกำลังจะทำอะไรคุณย่าฉินอดที่จะบ่นพึมพำออกมาไม่ได้ณห้างสรรพสินค้าในเวลานี้ โจโจกำลังยิ้มแย้มพลางตะโกนขายของอยู่กิ๊บสวยๆค่ะกิ๊บสวยๆยังมีกระเป๋ากับดอกไม้ด้วยนะคะมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เธอนั่งลงข้างๆพลางตะโกนขายของส่วนฉินเอ๋อก็กำลังง่วนอยู่กับงานในมือเพราะของจิ๋วๆกระทัดรัดพวกนี้เขาเป็นคนทำมันเองทั้งหมดและด้วยฝีมือของเขานั้นก็สามารถดึงดูดคนให้เขามาซื้อได้ไม่น้อยเลยทีเดียว โจโจเองก็ยุ่งพอๆกันเธอแนะนำสินค้าไปพลางคิดเงินไปพลางแต่ก็ไม่ได้ทำผิดพลาดเลยสักครั้งจนลูกค้าที่มาซื้อของต่างก็ชื่นชมเธอ ไม่คิดเลยว่าหนูน้อยจะฉลาดถึงเพียงนี้คิดเงินเก่งมากๆเลย โจโจส่ายศีรษะไปมาอย่างได้ใจมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะนี่คือเงินเธอจะคำนวณพลาดได้อย่างไร หลังจากที่ขายของชิ้นสุดท้ายขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะไปกินข้าวกันนั้นจู่ๆโจโจก็สังเกตเห็นใครบางคนเมื่อหันไปมองแววตาของเธอก็พลันลุกวาวขึ้นทันทีคุณพ่อ เมื่อเห็นว่าคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนคือพ่อของเธอนั่นเอง ฉินเลี่ยเดินเข้าไปลูบศีรษะของหนูน้อยพลางถามออกไปตรงๆว่าโจโจหนูเคยเห็นหนังสือนี่หรือเปล่า โจโจมองดูเจ้าสิ่งนั้นก่อนจะจำได้ว่ามันคือกระดาษที่เธอโยนทิ้งลงถังขยะไปในเมื่อเช้าเธอจึงพยักหน้าและพูดขึ้นว่าเคยเห็นค่ะทำไมหรือคะ เมื่อเห็นว่าเขามีสีหน้าที่จริงจังเธอจึงมองไปยังหนังสือที่อยู่ในมือของเขาอีกครั้งก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปถามเขาคุณพ่อคะในนั้นมันเขียนว่าอะไรหรือคะ ฉินเลี่ย นั่นสินะลืมไปเลยว่าลูกสาวของเขานั้นอ่านหนังสือไม่ออก